เที่ยวเมืองไทยไม่จำเป็นต้องแพงหมู่บ้านดีๆหลายแหล่งให้คุณไปลองชื่นชม เสน่ห์ที่เราอยากให้ลองสัมผัสลองเที่ยวลองเดินตลาดเอกลักษณ์วิถีไทย ไปชมฟ้อนรำชาวบ้านทำอาหารขบวนแห่งดงามวัฒนธรรมล้ำค่า หัตถกรรมจากภูมิปัญญา ที่สั่งสมมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเที่ยวชุมชนยนต์วิถีเที่ยวกันได้ทั้ง
ตรองดูสิที่เหงา เราเน่าแดนดิน จำกันไว้ ได้ทำกินถิ่นเรานี้อยู่สุขสบาย สร้างที่อยู่เป็นคู่นอนสืบตอนกัน มา ปู่ย่าตายายสร้างสมไว้ให้ เหงาถิ่นเดิมถิ่นทำเมืองรุ่งเรือง
ครับก็เรียนต่อท่านว่าทุนทางวัฒนธรรมนั้นเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาล และขึ้นอยู่กับว่าชุมชนใดหมู่บ้านใดได้ใช้ความรู้ความสามารถการผนึกกำลังนะครับหรือฝีมือที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราได้ต่อยอดนะครับให้เป็นฝีมือนะครับ ยอดเยี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วที่ขณะนี้ผมเรียนว่ารัฐบาลเรามีเขาเรียกว่าตักก้านะครับเป็น สำนักงาน ในรูปของยุทธศาสตร์นะครับตั้งมาแล้วจะช่วยในการพัฒนาคนที่มีฝีมืออยู่แล้วเนี่ยให้ไม่มีทักษะที่สูงขึ้นนะครับเวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับ ผมขอ เปิดสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีชุมชนวัดบ้านหงาวณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไว้สังสา กราบไหว้ บูชา หลวงพ่อดีบุก
ขอบพระคุณค่ะ
อุโบสถลอยคว้างามอร่ามเหลือง กันไว้ เป็นศรีเมืองระนองเรา เขาเล่าขาน เชิดหน้าชูตา เราชาวงาวต่างก็ภูมิใจ ทุกถิ่นทั่วไทย มาท่องเที่ยวแวะเยี่ยมชม ประเพณีวัฒนธรรมที่นำโช
จำกันไว้
ว์ ตักบาตรเทโว งานใหญ่โต ผู้คนกล่าวขาน ผู้คนร่วมงานจากทุกที่ทุกถิ่นสถาน ชมของโบราณ พื้นบ้านพิพิธภัณฑ์ ศูนย์เฉลิมราชอย่าพลาดมา